เราไปตากแอร์เย็นๆดีกว่านะคะ
ครับ
อ่ะ
<laughs> อย่ารู้พับนี่คุณชุมสายเข้ามารอลูกอยู่
อ๋อค่ะ นี่คุณมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคะเราเพิ่งคุยโทรศัพท์กันเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองนี่
ก็ตอนนั้นผมอยู่ในรถนะ กำลังมาที่นี่ ผมไม่ได้บอกคุณเหรอ พระเจ้าชาติ ยังไงถึงมาที่นี่ได้เนี่ย
อ๋อ คือดิฉันเป็นคนชวนมาเองนะคะวันก่อนเนี่ยด็อกเตอร์ไปทานข้าวที่บ้านแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาเลยชวนกันมาพักผ่อนด้วยกันซะเลย
อย่างนี้เอง นึกว่าเจอกันโดยบังเอิญซะอีก
แล้ว พี่ชุมมีเรื่องอะไรถึงมาที่นี่ครับ มาพักผ่อนกันล่ะ
ก็อยากพักผ่อนนะครับเหมือนกันนะ แต่คุณพลับก็ไม่ได้เชิญ
นี่สรุปมาที่เนี่ยมาคุยเรื่องงานใช่ไหมคะ
ใช่ พอดีมีคนเสนอที่มาให้ผมแปลงหนึ่ง น่าสนใจ และผมก็เป็นคนประเภทใจร้อน คิดอยากจะทำอะไรแล้ว ก็ต้องทำเลย
ถ้างั้นไปเลยไหมคะ จะได้ไม่เสียเวลา
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก ใจเย็นก็ได้ ไม่อยากรบกวนเวลาครอบครัว
ไปดูเลยก็ได้นะคะจะได้ให้มันเสร็จๆคุณพ่อคุณแม่คงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหมคะ
ถ้างั้นก็ขอยืมตัวสักพักนะครับ คงไม่เป็นไรนะ
เชิญเลยฮะเชิญเลย
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ตามสบายครับเชิญ
ไปเลยไหม
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เออ ด็อกเตอร์นั่งก่อน
เชิญเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> เฮรุพับเป็น working woman อะ แยกไม่ออกหรอกว่าวันไหนวันทำงานแล้วก็วันไหนวันพัก ด็อกเตอร์ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย
ครับผมเข้าใจครับ
แม้แต่ว่า คุณชมสายแกก็เกินไปนะ นี่ขนาดวันพักผ่อนแท้ๆโอ้โหไม่ได้เกรงใจกันบ้างเลย
ที่ของคุณอยู่แถวไหนคะ
ผมคิดเองเหรอเนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณลุกลี้ลุกลนผิดปกตินะเหมือนอยากจะเร่งให้ผมออกมาซะงั้นน่ะ
เปล่านี่คะ เห็นว่าคุณใจร้อนจะรีบดูที่อ่ะฉันก็ไม่อยากให้คุณเสียเวลา
คุณหลบหน้าผมนะ ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล เอะอะไรก็อ้างว่ายุ่ง ยุ่งยังไงอ่ะมาเทียบกับเจ้าชาติได้อ่ะ
แล้วถ้าฉันจะใช้เวลาส่วนตัวกับใครเนี่ยฉันต้องรายงานคุณทุกเรื่องเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ผมอยากเตือนสติคุณไว้หน่อยนะ คุณรู้ใช่ไหม ว่าผมช่วยอะไรคุณบ้าง งั้นลองคิดดูสิ ถ้าผมเลิกช่วยคุณ คุณจะเป็นไง
เอาจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะ แต่แม่บังคับให้มา
งั้นเหรอ
ก็ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่ดีกับฉันเนี่ย คุณแม่ก็เลยจับคู่ฉันกับด็อกเตอร์ คุณจะให้ฉันทำยังไงอะ
ผมต้องเชื่อคุณไหม
แล้วเรื่องที่คุณบอกว่ามีงานให้ฉันทำเนี่ย ฉันต้องเชื่อคุณด้วยหรือเปล่าล่ะ คุณชุมสายคะ ฉันไม่ปฏิเสธนะคะ ว่าฉันเคยชอบด็อกเตอร์ล่องชาติ แต่เขาก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ฉันจะตกลงปลงใจอยู่ด้วยไปตลอดทั้งชีวิตหรอกนะ
ผมก็ไม่ปฏิเสธนะ ว่าที่ผมตามมาเนี่ยอยากมาเจอคุณ แต่ก็มีเรื่องงานปนจริงๆเพราะผมมีทำเลดีๆจะให้คุณช่วยดู มา
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป